จังหวะที่ทัดดาวรวบแล้วกำลังตกลงมาพอดีนะคะทิปใส่บล็อกค่ะ
กาบี้
เต็มที่ทุกลูกครับขึ้นมาเต็มที่เลยครับบี้ลูกนี้จะต่อครับ จับมาแล้วหลังครับตีลูกนี้ครับ ออกได้ แล้วบอลเร็วลูกนี้เขารับลงข้ามมา ลุกอีกครั้งหนึ่งครับ
สวย
บีแซ่คราวนี้ลง
เดี๋ยวอันนี้ลูกกินแล้วไหน
3 ทีเลยครับไทย
กินเลยค่ะหนูไม่กินแล้ว
1-1 ครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาได้ครับทีมชาติไทย
ต้องถือว่าเป็นแรลลี่ที่ไทยอดทนพอสมควรนะคะค่อยๆเล่นค่ะสุดท้ายเป็นลูกนี้ค่ะบีแซ่ของชัชชุออนนะคะตีอย่าง 1-5
เสิร์ฟครับชัชชุออน เร็วครับเรารับได้เอาเล่นเลยครับพระดาว เอายังรับได้อยู่แล้วครับพี่อัดลูกนี้เรา
ปุ๊บ
defense ขึ้นมาได้ครับสุภัตราต่อบอลมาอัชรพรตีฉีกมา พี่รับได้แล้วอนาคริสติน่าครับตีมาเรายังเหนียวครับ เซตมาลูกนี้ห่างไปหน่อยครับแล้วตีลูก
อยากไปก่อน
เฮ้ย
นี้ยังโอ้โหยังช่วยกันเล่นได้ดีครับฟรีบอลครับวันนี้
เอ้า
แม่ไปกักกันนิดนึงครับบอลลงไปเลยครับ
โอ้การแก้บอลของแอนนาคริสติน่านะคะฉลาดมากค่ะเซตไปตรงเรา ที่พรพันธ์กำลังจะวิ่งสวนมาพอดีนะคะ นี่ค่ะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันค่ะ
ลุ้นใหญ่มาก
หลังโรซ่ามาเรียตีเรายังได้นะครับ
ผมอยากลงไปเล่นเองเลยอะ
มาครับลูกนี้ตียากหน่อยเปิดบอลตีเข้ามายังไม่ลงครับอนาคริสติน่าตียาวๆแล้วออกครับลูกนี้ พยายามจะตีหัวเสาลูกนี้ตีไปก่อนออกปลายครับออกหลังไปเลยครับอนาคริสติน่า นี่ครับ2-2นะครับ
โอ้กองเชียร์มีความสุขเลยนะคะ
เสิร์ฟไทย แรกมาตามจุดครับแล้วบอลเร็วลูกนี้ยังได้อยู่ครับยกมาตีแก้ก่อนครับเอาข้ามมาลูกนี้โอกาสของบราซิลแล้วโรซ่ามาเรียตี
เฮ้ย
แล้วโอ้โหได้ครับยังได้ข้ามหรือเปล่า
ได้ได้ได้
ไม่ข้ามครับลูกนี้
อีกนิดเดียว
พยายามเต็มที่แล้วครับจังหวะจะเอาตกกลางลูกนี้ครับแค่นิดเดียวครับไม่ข้ามตาข่าย
เป็นโรซ่ามาเรียนะคะตีลูกนี้ทันก็โอ้ชื่นชมน้องๆทีมชาติไทยดูสิคะบินมาเลยค่ะบุ๋มบิ๋มค่ะ นิดเดียวนะคะ
3-2ครับ ออกครับตรงนี้ แรงไปครับบอลเสิร์ฟของชาดาว
ไม่ได้พูดแล้วนะผมตั้งใจดูว่าเขาให้ใจขอบคุณนะครับ
หยอง
ครับ
วิทยาพกรำครับลงมาเสิร์ฟ
ตอนเราครับสำนักงานเดลิเวอรี่การระเบียบวาทะ
พี่ขอบคุณ มาก
ครับ
ศิลป์
เสิร์ฟ
ทางด้านของ
วิทยา
ท่านผู้จัดการนะครับพร้อมด้วยทางด้านของท่านที่แต่ให้เกียรติเวที
ตี
ครับในการเปิดงานสำหรับวันนี้นะครับก็พร้อมแล้วอย่างบริเวณข้างหลังเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับสำหรับพี่น้องที่แม่ที่อยู่ภาคหลบหลังนะครับตอนนี้เชิญจากทางประตูกันมาจับจองงานของที่นั่งกันได้เลยนะครับหลังจากพิธีการเสร็จสิ้นก็จะเป็นหน้าที่ของระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
บอลแก้มานะคะแบบพยายามเปิดช่องเลยค่ะวิ่งมาเหลือบล็อกอย่างเดียวเลย
ชยา เบียดกันอยู่ครับช่วงแรกของเซตที่หนึ่ง โรซามาเรียลงมาเสิร์ฟ เสิร์ฟครับโรซามาเรียกระแทกดีครับไทย จากเราสามไม่กลางครับตีลูกนี้ได้แต้มครับเป็นชัชชุออนครับ ตีกัน2 เมตรเลยครับลุ้นแถวหลังครับชัชชุออนมุกศรี
โอ้โห เราเล่นบอลสูตรได้ดีมากเลยนะคะวันนี้ดึงบล็อกแล้วเหลือช่องตรงกลางค่ะระหว่างไทซ่านะคะ
เสิร์ฟครับไทย ความเร็วครับเป็นไทซ่าครับมี ตีบอลเอ็กลงไปครับ เป็นบล็อกดีครับไทซ่า
หยิบมาเลยนะคะแล้วก็เลือกได้สองข้างด้วยค่ะ
ซิลเสิร์ฟครับ ลูกนี้ลงครับ บอลมันม้วนดีครับ
พ่อ มียำ
บอลมีสปินเลยครับบอลมันม้วนปลายครับจังหวะเสิร์ฟจัมเสิร์ฟของนายคริสนา
ส้มตำ ส้มตำไข่
ส่งบอลไปท้ายสนาม
พ่อกินเยอะๆนะพ่อจะได้
ค่ะตัวตรงเส้นพอดี
กินข้าวผัดด้วย
พิธีการ
นอก
ใน
การสัก
สนาม
น้ำตก
ช่วงลงนะครับหลังจากนั้นก็จะมีศิลปินนะครับ มอบความ ให้กับพี่น้องคนไทยและการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้รับเกียรติจากทางด้านของปีนะครับที่จะให้เกียรตินะครับมีความประสงค์มอบทุนนะครับการศึกษาให้กับโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อที่จะนำรายได้ไปร่วมในการสนับสนุนด้านการศึกษานะครับให้กับโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศขอเสียงปรบมือให้กับทางด้านของร้านวัฒนาพืชไร่จังหวัดลพบุรีพร้อมกับตัวแทนนะครับจากโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
เออ ไก่ย่างด้วย
เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้7 เท่ากันครับ
เพื่อช่วยในการต้อนรับและพี่น้องครับ
เปลี่ยนลิเบโร่
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญชั้นหนึ่งเลยนะครับลงอีกชั้นหนึ่งนะครับโอเคครับ
นี่ลงมา
จะได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับซึ่งวันนี้เราต้องบอกกับพี่น้องก่อนนะครับว่าวันนี้ทางด้านของ เจ้าของสถานที่พร้อมกับผู้จัดงานนะครับร้านวัฒนาพืชไร่นะครับพร้อมกับคณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับมีความประสงค์ที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีนะเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทขอเสียงปรบมือครับ นะฮะผู้มอบนะครับเป็นนายณัฐเดชานะครับสุดสายนะครับมอบให้กับทางด้านของท่านเป็นตัวแทนนะครับจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีวันนี้ให้เกียรติมาเป็นผู้รับมอบนะครับ
ลง
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งทุกท่านครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้สำหรับคุณนักเดชาสดใสนะครับเป็นตัวแทนจากร้านวัฒนาเพื่อนไร่พร้อมกับทาง
เจ้ากรรมดีของพิมพิยาเขาเรียกปีศาจไปข้างหลัง
ใช่ครับ ตัวประเด็น
ขอบคุณนะครับ นะครับจากศิลปินรับเชิญของเรานะครับสำหรับคุณพึ่งลพบุรีนะวันนี้จะมาขับกล่อมพี่น้องแฟนๆกับบทเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
แต่งหน้าแล้ว
กับที่เสิร์ฟครับ สวยเลยครับ
อุ้ม
ทำเองโล่งๆเลยครับโอ้โห ลองบล็อกสนิทเลยครับ
พี่ต่ายขอไมค์ตัว
คอมบิเนชั่น
บล็อกเนี่ยหลงทาง100%เลยไม่มีบล็อกเลย
ขอบคุณครับ
รอครับจะเป็นคนเสิร์ฟ